อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับโอ้โหในวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในโซนของเกมแนว PVP ต่อสู้กันนะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า Aniverse Battlegrounds นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ ใช่แล้วค่ะก็คืออยากจะบอกเอาไว้นะว่าทำแบบ Aniverse Battlegrounds เนี่ยยังอยู่ในช่วง beta เท่านั้น เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมาทำการลองเล่นแบบนี้ดูกันนะคะว่าระบบของเขาแนว PVP เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วมันจะมันขนาดไหนหัวร้อนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูในตัวคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเค ในส่วนของระบบเนี่ยก็คือจะมีระบบเข้าไปเล่น play นะคะ ลง rank แล้วก็ฝึกฝน training ซึ่งเดี๋ยวเราจะขอไปเริ่ม play เลย อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะมาเริ่มเล่นกันจริงๆ แต่เสียงมันดังไปนะเมื่อกี้เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ในส่วนของตรงนี้จะมีในส่วนของระบบเนี่ยให้อารมณ์คล้ายๆกับ ABA เลยนะคะ รู้สึกว่ามันคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีตัวละครให้เลือกอยู่หลายตัวเลย แล้วก็มีจากเรื่องอนิเมะต่างๆ อีกด้วย อย่างเช่นเรื่องนารูโตะเนี่ยก็จะมีนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะใช่ไหม Hunter x Hunter จะมีกอนดราก้อนบอลจะมีโกคูกับโบลี่ ส่วน One Piece เนี่ยจะเยอะหน่อยไม่ว่าจะเป็นลูฟี่ซันจิอาคาอินุนะคะไอหนวดขาวแล้วก็คาตาคุริ แต่เอาจริงๆเนี่ยตัวละครเนี่ยมันยังมีอีกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน นอกจากนี้ยังจะมีเป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง Street Fighter อย่างเช่นตัวนี้ หรือว่า One Punch Man ก็คือจะมีกาโร่กับเจนอส อาจารย์โกโจนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าโจโจนาธานเองจากเรื่องโจโจ้นั่นเองค่ะทุกคน แถมยังมีเดกุนะคะตัวฟรี แถมมี Devil May Cry เนี่ยจะเป็นตัวนี้ ส่วน Demon Slayer ก็คือจะมีไอ้นี่นะคะทุกคนที่แพงที่สุดคือโคคุชิโบกับเรนโกคุนั่นเอง คือถ้าใครอยากจะเล่นโหมดนี้นี่คือมีตัวละครที่เลือกเยอะมากๆนะคะ ไม่ใช่มีแค่หน้านี้เนาะ ยังสามารถกด next เพื่อที่จะเลือกตัวละครอื่นๆได้อีกเช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาประเดิมตัวละครจากเรื่อง One Piece ก่อนละกัน พอทำการเลือกเนี่ยก็คือนางเนี่ยก็จะมีเป็นในส่วนของโหมดเลือก skin ด้วยนะคะ แล้วก็มีตรงท้ายด้านล่างเนี่ยจะเป็นระบบแบบออกแนว skill นะคะ ซึ่งมันมี skill อะไรกันบ้าง จะมีโกมุโกมุ Gatling Bazooka Pistol แล้วก็ Battle Axe ซึ่งทำการเลือกอ่ะสมมุติเราเลือกลูฟี่มา ก็จะเข้ามายังตัวเกมจริงนะคะทุกคนแต่เรามาดูในส่วนของตัวระบบปุ่มควรที่จะรู้กันก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปเล่น ในส่วนของปุ่มที่ควรรู้เนี่ยตรงทางด้านหน้าตัวเกมเนี่ยเขาบอกเอาไว้อยู่ Shift เนี่ยจะเป็นระบบการวิ่งนะคะ กดตัว Shift Control ก็คือเป็นระบบ Shift Lock นั่นเองก็คือทำหน้าตาอย่างนี้ อุ๊ย เอาว่ะ โกหมูโอ้อยู่ใกล้ๆ โอเค เดี๋ยวนึง นี่ เอาสิอู้อู้อู้โอ้โห โอ้อะไรวะน่ะ winner คิวซากะโอเค อันนี้คือชนะแบบงงๆนะทุกคนสำหรับคนเมื่อกี้น่าจะมีจับเวลาด้วย เออ ในส่วนของระบบหน้าต่าง GUI เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงโกคู It's me Goku usually I wouldn't be here but buy some เหมือนจะเป็นร้านขายของแล้วเนี่ยก็คือจะสามารถซื้อเหรียญได้จากตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ยมันหมดเวลานะคะ ก็เลยดูไม่ทัน I can fish out a random skin ถ้ามาคุยกับกรจะเป็นการสุ่ม skin นะคะในราคา 250 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงหน้าตาสุ่ม skin เราได้มันเป็นของใครอะนาเมกไม่ใช่ดิ อันนี้มันด่านดาวนาเมกนะคะ ก็คือมีหลายด่านให้เลือกเลยอู้โอ้โห โอ้ เอาสิ บาซูก้า นี่ skill 2โอ้โห เอาว่ะ skill นี่ โอ้ยดุเดือดจริงว่ะอันนี้ โหโหชีดโหชีดยังไม่ทันรู้ปุ่มกดหลายๆอย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้โหโอ้คนนี้เล่นเก่ง นี่ สาม ชึบ นี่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  เอาสิ ไม่โดน skill สี่ skill สี่ นี่ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องว่ะคนนี้ โหดจริง โอเคฮะ ใจเย็นๆ นี่อยู่ระยะไกลได้อยู่ เราต้องใจเย็นๆ นี่ skill สี่ ตายไหม ยังไม่ตาย นี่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 โอ้โห โอเคค่ะทุกคน เอาว่ะ เรามาดูหาวิธีหาที่เงียบๆก่อน เรายังไม่ทันได้รู้ปุ่มกดอะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ ตัว Shift เนี่ยจะเป็นการวิ่ง ส่วนตัว Control เนี่ยจะเป็น Shift Lock ก็คือล็อกเป้าหมายหน้าตาแบบนี้ ตัว Q เนี่ยจะเป็นการ dash แล้วก็จะมี mouse click เนี่ยจะเป็นการโจมตีปกติก็คือคลิกซ้าย ตัว C เป็นท่า uppercut นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตัว G เป็นการ awakening มันจะมีหลอดตรงทางด้านมุมบนเนี่ยจะมีเลือดนะคะ แล้วก็การ awakening ของตัวละครเราอยู่แล้วก็จะมีในส่วนของตัว F เป็นการป้องกันหรือว่า perfect block ได้ emote คือกด T ค้างไว้ก็คือจะสามารถเต้นต่อคู่ต่อสู้กันได้นะทุกคน แล้วก็ evasive กดตัว R นะคะ เพื่อทำการกดใช้งานแถบ evasive อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะ แล้วก็จะมีปุ่ม 1 2 3 4 คือจะเป็น special skill ของตัวละครอนิเมะที่เราเลือกมานั่นเอง ก็อย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้ เอาล่ะ เดี๋ยวไปทำการดูกันต่อ เมื่อกี้เหมือน skill ของลูฟี่เนี่ยมันมีโจมตีระยะไกลเยอะอยู่เหมือนกันนะ เอาวะ skill 2นี่ เอาสิ นี่ เอาดิ โอ้โห สาม นี่ อุ๊ย อะไรวะน่ะ หมัดของคาตาคุริ อะไรวะน่ะเมื่อกี้ โอ้โกคู โดนโกคูเฉย แบบไม่รู้ เรื่องเลย สาม สาม อู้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  โอ้โห โอ้โห นี่ เอาสิ skill สาม หนึ่ง skill หนึ่ง อุ๊ย โอ้โห อะไรวะน่ะ skill สาม อู้ นี่นี่ โอ้โห คาตาคุริ นี่ ตัว C อัปเปอร์คัตแอะเรียบร้อย <laughs> oh my god แป๊บนึงขอเปลี่ยนตัวละครกันบ้าง ในส่วนของ skill ของลูฟี่เนี่ยเมื่อกี้คือรู้สึกว่ามีตัว skill ที่ตีไกลอยู่ประมาณ2 skill นะถือว่าดีอยู่ แต่ก็จะมีพลังของโกคูกับนารูโตะอ่ะลองเลือกนารูโตะดู ก่อนหน้านี้เราได้ skin ของใครมาแฮะ เรามองไม่ค่อยชัดนะ เรายังไม่รู้ด้วยอะเลือกโกคูก่อนก็ได้เนาะ มาเลือกโกคูก่อน skill ของโกคูเนี่ยมีอยู่หลาย skill เหมือนกันฮะ skill หนึ่งคือคาเมคาเมฮ่านะคะ ก็คือ skill นี้เนี่ยโจมตีจากระยะไกลชัวร์ อุ๊ย skill 2อ๋อโจมตีระยะใกล้ นี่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 เอาสิ โอ้โห โดนฉี่เลย skill 3 Speed Rush นี่พุ่ง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง skill 4โอเค อู้โอ้โห โดนหมู่ นี่ โอ้โห นี่มีตัวอยู่ข้างบนเราจะฉี่ถึงไหม ลองดูนะฮะ ไม่ได้ว่ะ ฉี่ได้แต่ตรงข้างด้านล่างนะโถ่เอ้ย เสียดายเลย ไม่เป็นไรฮะ มา skill 2ละกัน ไม่โดนอีกแล้ว ชึบ ไอ้นี่ นี่ไง skill 4นี่ อู้อู้โดนเลย โดนเลย อือหือ อือหือ นี่ โดนฉีดไปดิ อย่านะ อย่านะ oh no โดน uppercut อือหือ โอ้โห skill นี่ หลบก่อน เราหาตัว คืออย่าเอาโดดตก โอ้คนพวกนี้เขาเล่นกันเก่งจริงๆนะเนี่ย พอเราตกก็เหมือนตายนะคะ ก็คือรีใหม่ skill 1นี่แหละเฮ้ย โดนขัด skill ได้ไงอ่ะ นี่ นี่ เอาสิ นี่ ไม่โดนอีก อาจารย์โกโจ อาจารย์โกโจเลือดน้อยนะคะ นี่ฉี่โดนใครเนี่ยคาตาคุริ นี่ เอาดิ skill 3 skill 3เรียบร้อย โอ้โหคาตาคุริ skill โคตรอลังการเลยทุกคนผลโมจิอะ skill 4มั่ง last shot <laughs> พลังไสยเวท ฉี่โดนใครไหม ไม่โดนสักคน นี่ นี่ นี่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  skill โห shit เฮ้ยเราโดน ultimate เหรอ โอ้โห อลังการทุกคนดูความอลังการของ skill พระเจ้า เฮ้ยอลังการมากนะแบบนี้ Aniverse Battleground เนี่ยใครอยากจะมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวทิ้ง map เอาไว้แล้วกันนะคะโอ้โห one shot ตัวแตก โอเค เราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับทาง map นะคะที่มีชื่อว่า Aniverse Battleground นั่นเองก็เป็น map ที่ดีมากๆนะคะอือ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  skill 4ต่อ โดนต่อไหม โดนรัวๆดิโอ้โห skill 4โอ้โห บอกเลยว่าอลังการมากนะทุกคนสำหรับทาง map ที่มีชื่อว่า Aniverse Battleground เอ้ยที่จริงเรายังขาด skill ไอ้นี่อยู่นะ นี่ฉี่ดี ฉี่ดี นี่รัวๆดิ แต่ ultimate เราใกล้จะใกล้แล้วใกล้แล้วเรานิดเดียวใกล้แล้ว ฉีดเรียบร้อย ตายไหม ตัว G เลยแล้วกันฮะ เอาดิ มาลองดูอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง มา skill 1นี่เรียบร้อย โอ้โห หมุนได้ด้วย skill 4ก่อน skill 4คือ ultimate นี่ไงโดนแล้วเรียบร้อย ultimate เอาดิ skill 2 meteor อะไรวะน่ะ นี่นี่เอาดิ โอ้โห skill 3 skill 3คืออะไร skill 3คืออะไร นี่ โอ้โห skill 1โคตรแรงนะคะอันนี้ นี่ เอาสิ โอ้โห ใจเย็นๆนะเพื่อน โอเค เรายังจะ <laughs> โดน ultimate ตอนท้ายอีกเรียบร้อยฮะบอกเลยว่าโคตรจะมันนะคะ แนวออกแนวแบบ ABA จริงๆนะคะแบบนี้ก็ใครที่อยากจะมาเล่นเนี่ย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันค่ะทุกคน อันนี้ก็เธอจะมาคุยกับโบลี่เพื่อซื้อ emote อะไรต่างๆนี้ได้ด้วยเนาะส่วนวันนี้นะใครที่ชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยวันนี้ก็มันเอาไว้ประมาณนี้พอต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม